เราเดินทางในป่า ลึกไปในเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่
เรามาถึงท่าตะเกียบอะถ้าไม่ถ่ายรถเจ้าสำนักมันก็กระไรอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้การเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปเยอะนะ
สำหรับวันนี้นะคะ เรามาดูอัปเดตเจ้า ขาวผ่องของเขา
เปลี่ยนชื่อแล้วไม่เอาแล้ว
นวลชวี
ว้าย ขาวพอง
เขาอมชมพู เปลี่ยนชื่อแล้ว
เฮ้
<laughs> นึกถึงอะไรหรือเปล่า
หวานเจี๊ยบเลยอะ
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเขาอมชมพู
ครบเพาะเลยมันจะอลังการนิดนึงเดิมก็อลังการแล้วเพราะคันนี้เดิมเป็นเครื่อง
เออ นี่
KZ เทอร์โบคู่
โอ
จาก SKS เหมือนกัน
้ ตอนนี้คือหน้าห้องเครื่องไม่พอใส่แล้วอะต้องปาดกระโปรงขนาดนี้แล้วอะ เอาอะไรใส่เข้าไปนั่นน่ะ
จะเป็นแอนนาคิงแล้ววะ <laughs> เจไดอะเครื่องอยู่ข้างหน้าขับอย่างเงี้ย
โอ้ย
อันนี้อัปเดตอะไรพี่
เครื่องอะพี่
เปลี่ยนเครื่อง
เดิม 4J
เครื่องอะไรนะ
4JJ
โอ้โหใครๆก็วาง 4J ดีนะเรายังเป็น 4JK อยู่
<laughs>
อันนี้ 4JJ ทั้งระบบ
ใช่ครับ
ไส้เป็นไงพี่
จากอะไรนะ จาก KZ
จาก KZ
จาก KZ มา 4JJ
4JJ เดิมหรือไล่ข้างหรือทำไส้อะไรไหมพี่
เดิมครับ standard
โอ้โหเปิดหน่อยได้ไหม
ไม่เชื่อหรอกมั้ง
เปิดดีฝ่าเปิดเลย
standard พี่ standard
อยู่เหมือนไอ้นี่เลยอะ
อะไรคะ
ไอเอเลี่ยนอะที่มันมีท่ออะไรอยู่ตามหน้าตามตา
วีนอมวีนอมวีนอม วีนอมมันจะยุ่งเหยิงมากเลยตัววีนอมอ่ะ
เออ นี่ทุกคนโหมีความอลังการขึ้นมาแล้ว
ไอ้สีเนี่ยสีเนี่ยมันเหลือไปอยู่หน้ากันชนในเบี้ยอะตอนเนี้ย <laughs> ใช่ไหม
ใช่พี่เหลือแค่นั้นแหละ
ไอ้คันยาคันทรงเนี่ยสีนี่ก็เหมือนกันเนี่ยนี่แสดงว่าไปทำที่สำนัก
ใช่ใช่
ไหนมา อู
กูช่างที
ช่าง TECU Remap โอ้โห
<laughs> สี่กระป๋องเดียวกัน
บึ้ง อันนี้เป็น CJJ
อ่า
อันนี้ชุดสายไฟเหมือนกันเลย
ใช่ใช่เหมือนกัน
เป็นเขาเรียกว่าชุดสายไฟอะไรนะพี่อย่างเงี้ย
stand นะพี่
stand ที่แปลว่ายืน stand up
ใช่ stand
stand up
up
stand up stand up
please
ใช่เหรอ
stand up for your right
standard หรือเปล่าหรืออะไร
stand alone
อ่า
เรียกว่าเป็นชุดสายไฟที่สามารถอยู่ด้วยตัวเองเพียงลำพัง
ใช่
เออ
stand alone
ใช่ถ้ามันพังก็อยู่คนเดียว
<laughs> อันนี้เป็น CJJ
ใช่พี่
ไส้เดิม
เอออ่า
VDS ใต้เดิม
เทอร์โบ
เทอร์โบสีก็สัก F5 พี่หน้า08ตัวนี้ตัวนี่เลยเสนอขายเลยเสนอ
อันนี้เรียกว่าเป็นตัวที่เรียกว่าห้องเครื่องจะดูสวยงามดุดันแต่ว่าไม่รอ
จำหน่าย ใช่ใช่
boost ติด boost เร็ว
ใช่ บุญเร็วท้ายลึกมันจะไม่เหมือน F55 ทั่วไป
อ๋อ F5 เดิมๆมันท้ายมันจะตันๆหน่อยๆ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่อันนี้คือพอด้านหน้าใบใหญ่ปั๊บลึกเลย
ใช่ครับใหญ่ท้ายใหญ่
อันนี้ อันนี้
ท้ายใหญ่
ใช่
โบเพื่อออฟโรดเลย
ติดไว
ติดไวท้ายลึก
อ่า
ท้ายลึก
อ่าอ่า
ใช่
ติดไวท้ายลึก
แม้ถ้าไอตัวนี้มาก่อนนะโดนไม่เขียวอีกเลยเนี่ยไอ้นี่เพิ่งจะออกมา
อันนี้ก็คืออะไรนะ F55
F55
ติดไวท้ายลึก
ฝาหน้า08
อ๋อ
ใช่
มีความแบบสูตรโมของเขานะคะ
แล้วโอ้โหมั่นใจมากแสดงว่าเทอร์โบต้องเอาอยู่เพราะว่า
นี่นะ
ยิงสดเลย ยิงสดเลย
นี่ท่อยางนะคือท่อยางนะพี่
ท่อยางจากไหนพี่
หนาพิเศษนะพี่
โอ้ท่อยางโคตรหนาเลยเนี่ยจากไหนพี่เนี่ย
จากน้องเควิน
เฮวิน
เควิน W โคน
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอ็น
WN ซิลิโคนเฮานะนี่
ใช่ครับ ทำพิเศษสีดำ
โอ
เรียก้สั่งพิเศษเลย
ครับ
ของพี่เบียนสี
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
อันนี้ request ว่าต้องขอสีดำเขาคุมโทนรถเขาสีดำเหลือง
อ๋อ request ได้
request ได้
อืม
สีชมพูมีเปล่าไม่รู้พี่
เอาไหมล่ะ
บางคนชอบไง
ใช่
แล้วก็ ยิงสดเข้าเครื่องเลยไม่กลัวเทอร์โบเวลามีปัญหาแล้วเข้านี่หรือมั่นใจในเทอร์โบเลย
ใช่มั่นใจพี่
SKS แน่นอน
ใช่
เอาอยู่ใบไม่มีปัญหาและที่เห็นเลยเนี่ยก็คือว่า รางหัวฉีดไม่เหมือนของพี่เขียวแล้วอันนี้ที่เขาเรียกว่า รางบน
ใช่ใช่กลางบน
รางบนก็คืออย่างนี้เลยรางแป๊บอยู่นี่เลย service ด้านบนนี้เลยไม่ต้องล้วงลงไปข้างล่างแล้วของพี่เขียวยังอยู่ข้างล่างอยู่ ที่พี่เขียวบอกว่าอนาคตถ้ามีโอกาสอาจจะเปลี่ยนเป็นรางบนก็คือตัวนี้แหละอันนี้ท้ายรางซิ่ง
แม่นี่ไง
ใช่ครับ
เซนเซอร์ท้ายรางอะไรนี่ก็ทำแบบสูตรเดียวกัน
ใช่เหมือนกันครับ
เป็นอะแดปเตอร์
ใช่เดี๋ยว
ตัวเล็ก
ใช่ครับ
แปลงต้องแปลงนะ อันนี้ก็
เหมือนเดิมอ่ะพี่แต่ว่ามีแค่เครื่องใหม่ชุดไฟอะไรพวกนี้ครับ
อืม
เก็บท่อน้องท่อน้ำค่อยเจออะไรใหม่
อ๋อ
เมื่อกี้ไปลองขับมาแล้ว
บูท
บู 40
ตั้งไว้ บูท40ตั้งไว้ ขับถึงยัง40
ไม่ถึงเหมือนกันเนี่ยไม่กล้าถึงบอกได้ว่าหลังถนนดำพี่เขียวไปลองมาแล้ว
พี่เขียวไปลองมาแล้ว อ๋อ
พี่โจ้ให้ขับเองเลย
อืมช่วงล่างก็ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างยังไม่
ปกติเป็นช่วงล่าง
ได้อัพอะไร
เป็นช่วงล่างเหมือนคราวที่แล้ว
คือนี่สุดแล้วช่วงล่างใน step ของออฟโรดนี่คือสุดขั้นแล้ว
ใช่ก็คอยว่าโชคแล้วอะครับสุดแล้ว
อ่า เขามีเครื่องนี่แหละเครื่องนี่แหละที่เขาชอบเปลี่ยนกันบ่อยๆอะนะใช่ไหมชอบเปลี่ยนใช่ไหม
ไม่มีใครชอบหรอกแต่ว่า
ไม่มีใครชอบ มันจะเป็นต้องเปลี่ยน
<laughs>
<laughs> เห็น
มันต้องขยับมันต้องขยับ
หลายคนเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่อง
อันนี้เครื่องซื้อไว้นานแล้วพี่ ตั้งแต่พี่เขียวเขาเล้าตอนนั้นนะผมก็ซื้อเก็บไว้
เหรอ
ใช่
ว้า
แล้วไม่ได้ซื้อไว้ตัวเดียวนี่
เหรอ
เมียรู้ไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> หลายตัวซื้อไว้ 3-4 ตัวเห็นว่าจะปล่อยต่อไหมขายไหม
เหรอ
ไม่ขาย
เอาไว้ทำอะไร
เก็บไว้ใช้เอง
สแปร์
พวกยืม
ชอบเปลี่ยนนะ
ไว้ให้พวกยืม
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวทีมก็วาง <laughs> เผื่อมันจะเยอะ
<laughs> เออ
เดิมๆผมเน้นอยากให้ข้างในมันเดิมๆนะ
อ๋อแล้วตอนที่10เซียนพี่เปลี่ยนไปยังคะเครื่องอะ
หรือว่าคอนเซ็ปต์ ยังครับยัง
อ๋อ10เซียนยังเป็น KZ เหมือนเดิม
กลับมาก็เปลี่ยน
กลับมาเปลี่ยน
อยู่ยากพี่
อยู่ยากเลยนะ
กลับมาแป๊บเดียวเองนะประมาณอาทิตย์หนึ่งไหมพี่ผมเห็นอัปเดตอยู่
ใช่ใช่ ขิงเยอะพี่หัวหินนะ
อืม ขิง <laughs> ขิงเยอะ
ไม่น่าปลูกขิงงามนะแถวนั้นนะ
ขึ้นดี
<laughs> ขึ้นดีเลยนะ
โอ้ยแต่อันนี้ไม่มีแล้วนี่ระบบแอร์อะไรอะพี่ไม่ร้อนเหรอ
ไม่มี
แล้วเวลาไปเที่ยวเด็กๆไม่ร้อนเหรอ
ร้อน เด็กไหนพี่
อืม
ไอ้นามงนามิ
<laughs>
อ๋อ
ไอ้เจ้าเนมอะไรเงี้ย
อ๋อลูกเออเขาหมายถึงลูกพี่ก็คิดไป
นามิไม่ได้ไป
ลูกๆอ๋อ
ถึงเด็กอะไร
นามิไม่ได้ไป
<laughs>
เราไปดูภายในที่ว่าเครื่องบินไหมเครื่องบินที่ป้ายยาพี่เขียวอ่ะของพี่โจเนี่ยของจริง
ไอ้นู่นอะเครื่องบินเล็ก
เออ
มาดูโบอิ้ง747อยู่ในนี้
อ่า
นี่เอาจากข้างหน้าก่อนเอานั่นเปิดถูกไหมนั่น
นี่
เอาสิเปิดสิ
ฟังก์ชัน ฟังก์ชันเยอะมาก
เหมือนกันนะครับแต่ว่าอยู่คนละที่เฉยๆผมมารวมไว้ของพี่เขียวเขาแยก
เหมือนกันเลยใช่ไหม อ๋อ ของพี่เขียวอยู่ข้างบนนะ
ใช่ใช่ใช่
พี่เขียวจะอยู่นี่
อยู่ตรงนั้นอันอยู่ตรงนี้อัน
อืมอันนี้ของเขาอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วพี่ปลดถูกได้ยังไงว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยนะ
นี่ อัน นี่เขาจะเขียนบอกไว้อยู่
อืม
พอใช้บ่อยๆเขาก็จะมีความเคยชิน
อ๋อ โอเค
ฟ้าบอันนี้แล้วครับดูหลังเบาะ
เนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ระบบน้ำมัน
อ๋อมาอยู่ตรงนี้
ใช่อันนี้ถังลม
ใช่เหมือนพี่เขียวเลยเหมือนกันเหมือนกันครับ
อ๋อเหมือนกันแต่เปลี่ยนตำแหน่งวาง
ไซส์เดียวกันเลยนี่ ครับ
อืม ด้านหลัง
เอาเข้าไปแล้วเด็กๆจะนั่งยังไงเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ฮะ เด็กๆจะนั่งยังไงเนี่ย
นี่ของพี่เขียวไม่ต้องขนาดนี้ไหม
เด็กๆจะนั่งยังไงยังไงต้องนั่งตักแล้วอย่างเงี้ยจะไปเที่ยวใช่ไหม
แหม
นามิอะ
อ่าฮะ
เวลาพานามิเข้าไร่นี่ทำไง อ๋อเห็นว่าทำอีกคันให้ลูก
ใช่ใช่คันนู้นเลยพี่มีคนนู้นเลยคันเขียว
อย่าง รถเที่ยวป่าเขามีอยู่นะ
ขอ อ๋ออะไรกันบ้างเนี่ยอ้วน
โอ้โห
อ๋อก็คือของพี่
มีกับพี่ก็เหมือนกันพี่
แบตเตอรี่
เอาแบตมาไว้ตรงนี้ใช่ไหมของพี่เขียวแบตจะอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วถังลมก็2ลูก
อ๋อ ของลม
ปั๊มลมก็2ตัว
โอ้โห
ปั๊มติ๊กก็2ตัวเรียกว่าไอ้คันนี้มันเป็นรถแข่งพี่มด
อ๋อ รถแข่งก็ต้องประมาณนี้
เขาต้องทำไว้สำรองถ้าอีกอันหนึ่งใช้ไม่ได้อีกอันหนึ่งต้องใช้ได้
อืม
เพราะว่าเวลาให้แก้ไขมันมีจำกัด
นี่มันจะนี่หน่อย
โอ้โหอันเนี้ยเต็มระบบจริงอันเนี้ย
รกๆหน่อย เหมือนของพี่เขียวแหละแต่อันนี้มัน
รถแข่งอะ
เปิดมานี่คือโอ้โห
ตัวคันต้นแบบ
อลังการเลยอะ
ที่ทำ
โบอิ้ง
ใช่
747
ใช่
แล้วมีเบรกมือด้วยนะ
ไหนอะ
นู่นน่ะนู่นน่ะกระปุกเบรกมืออยู่นู่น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 กระปุกขาวๆนะ
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ใช้เบรกมืออะไรพี่10 ล้อเหรอ
ใช่พี่มันหกล้อนะ
6 ล้อ
เหมือนทั่วไปแหละพี่ที่เขาใช้กัน
แล้วก็ยิงลม
ใช่ยิงลม
เวลาใช้งานใช้ยังไงพี่
นี่ครับ มันจะเด้งกลับถ้ามันมีลมนะ อันนี้ก็เบรกขวา
อืม เบรกมือนี่เขาเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ดิฟเหรอ
อ๋อ ดิฟเข้าโค้ง
โอ
ใช่ใช่เวลาแคบๆอะครั้บอันนี้ซ้าย
อ๋อเวลาเปิดระบบปั๊มลมแล้วเวลาเราผลักมานี่เราต้องจับไว้เหรอ
อ๋อ
หรือว่าผลัก
ไม่ต้องจับผลักไว้เฉยๆครับ
พอผลักนี่มันเบรกแล้วเอ๊ะพอดีดกลับก็อ่อย
ใช่ครับ
อื
อ๋อ
ม
อันนี้ก็เป็นตัวไอ้กันมันถ้าเราจะใช้เบรกมือเราค่อยเปิดลม
อ๋อ
กลัวมือกันมือไปโดนนะพี่
อ๋อ
ครับเดี๋ยววิ่งไปแล้วมือไปโดน
ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ปิดไว้
อ๋อเบรกหัวทิ่มเลยอะนะ
ใช่
ถ้าเกิดเราไม่มีตัวเนี้ย
ปิดไว้
อืม
นี่เป็นตัวจ่ายลมเข้านี่
โอ้โห
โอ้
ไม่ต้องหรอกมั้งหน้าลาฟาเอลนะ
กำลังจะพูดเลย
โอ้โห
ดักทางไว้ก่อนดักทาง
ช้าไป
ช้าไปไม่ทัน
โอ้ถือว่าคันนี้นี่ยานอวกาศแล้วมั้งเนี่ย เออ
นี่เด็กๆนั่งยากเลยเนี่ย
พอแล้วนะพี่เขียว
นี่ไปได้แค่กับเนสองคนมางานแข่งอย่างเดียวเนี่ย
พี่เขียวไม่ต้อง
เที่ยวป่าพี่
เที่ยวป่าพี่เอาอีกคันนึงไป
หนีเที่ยวป่าแล้วพี่
อืม
เต็มดูด้านหลัง มันก็ไม่ได้จบแค่แบตเตอรี่สองลูกด้านในสองลูกด้านในนั่นคือของ
สำรองพี่
โอ้โห
ฮะ
สำรองเผื่อไว้เฉย
ไอ้นั้นคือเผื่อ
ที่ใช้จริงๆคืออันนี้
ใช่ใช่
โอ้โห
ถ้าใส่ไม่ได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ผมใส่ไว้เผื่อไว้
2 4 5คาปา6รถไฟฟ้าป่ะ
ใช่พี่
ใช่ไหม
EV
อันนี้วินเลยวินจากสำนักไหนนะ
ใช่ พนมทวนแก๊งสเตอร์
เฮ้ย
<laughs>
อยู่ที่
อยู่ที่
การ
กาญจนบุรี
อืม
พี่แอดพนมทวน
เจ้าสำนักคือนาแอด
ใช่นายแอด
คาราบาว
คาราไม
เฮ้ย
<laughs>
หรือหม้อน้ำหม้อน้ำสวย
เออแผงเบลเลอร์เลย
อันนี้สั่งตัด
น่ะทำกันเองอะพี่นั่น
อ๋อทำกันเองหมดเลยนะทุกคน
น้อง
เฮ้ยโอมมีทำได้ด้วยเหรอ
ได้
จริงปะเนี่ย
เอาน้ำจริง
เอาแยะเอาแยะ
ทำเอง
<laughs> มี
เนี่ยพวกนี้ทำเองพวกยามิเนียมพวกท่อดัด
ดูพี่เขียวดิ ดูพี่เขียวดิ
ทรายพวกนี้นะ
อ๋อก็คือช่างที่เดินอินเตอร์มีเนียมอะไรของพี่นี่เขาทำหม้อน้ำพวกนี้ด้วย
ใช่ใช่
เอาละพี่เขียว
พัดลมไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ
มีความไอ้นี่ละมีความวางแผนอีกแล้ว อันนี้ รถคันนี้
เร เจนซี่
ไม่กินน้ำมัน
กินเหล้า
<laughs> อ๋อ
กระบะทำเองหมดเลยเนี่ย อันนี้คาปา24 โวลต์
อืม
ใช่
500 ฟารัด
ความจริงใช้วินใช้ชุดนี้ สามลูกนี้พี่
1 2 3อันนู้นข้างในรถนู้นสำรองไว้
วิน อุ้ยวินตัวเดียวใช้แบตสามเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับต้องใช้
อ๋
แบตจริงๆใช้แบ
เยอะอยู่
อ
ตแค่คู่เดียวแต่ว่าตัวนี้เป็นคาปาก็คือเป็น
สำรองไฟเฉย
แหล่ง
อ๋อ
ช่างแบงค์เป็นคนทำเป็นคนประกอบ
เราใช้
เอานี่ช่างแบงก์ก็ประกอบเป็นรูปร่างอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
ทำเองด้วย
อืม
ใช่
อืม ของเราอะแบตลูกเดียว
อันเนี้ยมันจะมีหน้าที่ดูดไฟจากสองลูกนั้นนะพี่มาเก็บไว้นี้
ของพี่เขา แบตหลายลูกมาก
ไฟเวลาจ่ายไปวินก็คือจ่ายจากตัวนั้น
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
ไฟจะเต็มตลอด
ใช่ใช่ครับ
อื
เวลาชาร์จก็ชาร์จเข้านี่
ม
ชาร์จเข้านี่แล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้
ไอตัวนี้จะเป็นแหล่งจ่ายใช้
ใช่ใช่
อืม
อืม
วินเขาถึงได้จวดอะนะวัดวัดไปอยู่งั้นอะ
ครับ แล้ววินก็ไม่เคยมีปัญหาเลย
ไม่เคยพี่
วินดีมาใช้งาน
ถ้าเราไม่ใช้ตัวเนี้ยบางทีถ้ามันใช้สองลูกเนี้ยพี่มันชอบดึงแบตมันจะระเบิด
อ
เวลามันโหลดืจัดอะพี่
ม
คือว่าตัวนี้มันรับโหลดได้เยอะว่างั้นเถอะ
ใช่พี่อัพโหลดได้
มันจ่ายได้โหลดแรงกว่านะ
ใช่
อืม
แล้วเห็นมีสวิตช์อะไรด้วยดิพี่ตัดไฟเหรอ
ใช่พี่ตัวตัดไฟเวลา การ delay ค้างอะไรพวกนี้อะพี่เวลารื้อ winch รื้ออะไรเราก็ตัดตรงนี้ได้เลยไม่ต้องไปถอดขั้ว
อ๋อ
อ
ตัดืเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลม
ม
ใช่ครับ
อย่าให้มัน
ถ้าเป็นรถแข่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เนิ่นนานไป ใช่
อ๋อ
ต้องตัดไฟแต่ต้นลมมาดีแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเนิ่นนานไปเดี๋ยวมันจะยุ่ง
<laughs>
เดี๋ยวมันจะเลื้อรัง
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
<laughs>
โอเคหมดยัง
หมดแล้วพี่ไม่มีอะไรแล้ว
หมดแล้ว
ก็ประมาณนี้แหละ
โอ้โห ถึงบางอ้อแล้วว่าทำไมเวลาที่ พี่ๆนักแข่งเขาอะเวลาที่เขาวิ่งกันแบบเนียนมากเลยจวดดึงจวดดึงอะนะ
คือบอกเลยว่าเวลาพี่โจไปแข่งเองเนี่ยทีม service ของแกเองมีทั้งช่างไฟช่างเครื่องนู่นนี่นั่นน้องทีน้องแบงค์อะไรที่ไปนะ
อืม อืม
เวลาเขาขึ้น S กลับมาเนี่ย co-driver เนี่ยเอารถไปล้าง กลับมาเช็คระบบไฟทั้งหมดขันขั้วบงขั้วแบต
เพื่อที่จะไปเอสต่อไป
ชาร์จไฟ สำหรับพี่ต่อไปไม่ได้นอนเล่น เหมือนที่พวกเราเป็นกันอยู่
แล้วก็เรื่องอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็คือแบบเนี่ยไอเนี่ยเราไม่มีใช่ไหมล่ะ
ไม่มี
ไอวินเราก็ใช้แบตลูกเดียว
ตรงๆเลย
เออ
แบตมือสอง
ก็ไม่แปลกที่เราก็จะสะดุดเรื่องวินอะนะ
ใช่
เออ เพราะเรายังไม่ใช่มืออาชีพในการแข่งขันสักเท่าไหร่
ตอนนี้นี่เริ่มปรับเปลี่ยนบ้างแล้วก็ได้พี่เขาช่วยทำ
อืม พอแล้วเนาะเออ
แต่ว่าเรา
เพิ่มอีกไหม
ก็จะเดินทางในระบบของเราก็คือเราจะเริ่มเที่ยวแล้วนี่
ใช่ครับ
อ่า
ใช่จะแข่งน้อยลง
ใช่
จำคำพูดนี้ไว้นะคะโอ
ใช่ครับ
เราจะเริ่มแข่งน้อยลง
เคพี่วัดก็สบายใจ
แล้วก็จะไป เที่ยวมากขึ้น
อ่า
<laughs> เที่ยวที่ไหน
เฮ้ย
เที่ยวอะไร
เที่ยวเปล่า
เที่ยวอะไร
<laughs> สองคนนี้นะ
เที่ยวเปล่าคะเที่ยวไหมพี่เนี่ยนะ
พูดอะไรแล้วมีนัยยะ
โอนเลยไหม
ตรงปกเปล่าวะ
โอ้
<laughs> มีนัยยะตลอด โอเค นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้พี่มดเห็นลีลาแล้วพี่มดจะตั้งชื่อให้แล้วกัน
ตอนนี้ก็ขาวอมชมพูไปก่อน
ใช่
<laughs> ขาวอมชมพูเรียกยากตาย <laughs> ขาวอมชมพูนั่นมันอะไรนะ
มาแล้วขาวอมชมพูอย่างเงี้ย
<laughs>
เนียนตาซะเหลือเกิน
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เราได้ดูกัน เรียกว่าพูดถึงเราก็ดูกันทั้งหมดแล้วเนี่ยนะ
ใช่ก็ทั้งคันเรียกว่าให้เห็นมิติของการวางเครื่องเจ้า 4JJ อันนี้ไม่มีอินเตอร์นะเป็นท่อแบบเทอร์โบยิงสดเข้าเครื่องเลย
อืม
แล้วก็เห็นมิติของการวางรางบนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
การจัดวางไดชาร์จแต่ว่าอันเนี้ยคือบอกเลยว่าไม่มีคอมแอร์
อืม อืม
พอไม่มีคอมแอร์ปั๊บเนี่ยไดชาร์จก็จะมาอยู่ตรงนี้
อืม
แต่จริงๆถามว่าใส่ได้ไหมก็มีตำแหน่งที่เขาจะใส่ได้แหละแต่ว่ารถคันนี้ทำไว้เพื่อการแข่งขันและเที่ยวป่าอย่างรุนแรง
อืม อืม อืมรุนแรงเลยนะ
อย่างรุนแรง
อ่า
ป้องกันการกระแทก
<laughs>
สำหรับวันนี้ก็นี่แหละครับรถเจ้าสำนักเอง
เออ อ่า
รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เครื่องก็มาแล้ว 4JJ หมดแล้วเรียกว่าทนกระแสเล้าไม่ไหวณชั่วโมงนี้
อ่า อืม
ก็ขยับกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูลีลาการใช้งานว่า test แล้วเป็นยังไง อันนี้ก็ยังไม่ได้ test แบบจริงจังถูกไหมพี่ตั้งแต่วาง
ใช่ใช่ครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไปลอง test พร้อมกันเลย สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องมดเขียวชมไพรด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โจด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ลากันไปเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ